สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับผมยืนอยู่ด้านท้ายนะฮะในรถ Honda Accord เจ้าตัว Gen 10 นะครับ รถคันนี้ผมพูด Honda Accord เพื่อนสมาชิกเห็นรูปทรงหล่อสวยอยู่แล้ว แต่ต้องอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้มีเสียงเพราะควบคู่กันไปทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะทำการติดตั้งในตำแหน่งเดิมและรวมไปถึง sub หลุมยางอะไหล่ชุดไหนเนี่ยเพื่อนสมาชิกชุดนี้เลยนะครับผมเพื่อนสมาชิกครับผมอธิบายด้านนี้ก่อนนะครับนะเราจะทำการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพงเสียงกลางเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่เลย 2 ตัวนะครับ กับเจ้าตัว tweeter ปลายแหลมนี่ก็ยืนยันนอนยันและนั่งยันนะครับผมปลายแหลมเขาที่คือแบบแหมฟังแล้วเพลิดเพลินผิวผิวจริงๆนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นซีรีส์เดียวกันเพื่อนสมาชิก นะครับผมนี่เลยนะครับผมถือว่าจัดไปเลยนะครับ sensitivity ความไวของเขานี่เต็มๆเลยให้ความถี่ต่อเนื่อง94 dB แล้วรวมไปถึงนะครับ impedance 4 โอห์มนะครับ peak เท่าไหร่เนาะค่า peak สูงสุดพลังวัตต์ 180 วัตต์นะครับ นะฮะแล้วเจ้าตัวนี้นะครับเราต้องติดตั้งเจ้าตัวนี้ควบคู่เบสที่มีมิติเบสไม่ล้นจนเกินไปจริงๆนะครับกับเจ้าตัว sub หลุมยางอะไหล่ของ Challenger ติดตั้งง่ายสะดวกสบายและยกระดับเบสได้3ระดับรวมถึงการปรับเฟสทีเดียวโอ้โหเพื่อนสมาชิกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมงานติดตั้งด้านในพร้อมผมเลยนะครับลุยเลย ครับเพื่อนสมาชิกครับในรถ Honda Accord เจ้าตัว Gen 10 นะครับนะฮะเราติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางในตำแหน่งเดิมนะครับติดให้เสียงเพราะๆนะครับติดตั้งลักษณะไหนเพื่อนสมาชิกครับติดตั้งลักษณะนี้นะครับไม่ว่าการออกแบบเจ้าตัว Spacer Extra Link นะครับแล้วรวมไปถึงนะครับแผ่น damp นี่ผมถือว่าเป็นปัจจัย นะครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆและสามารถลดเสียงภายนอกนะครับเข้ามาภายในห้องโดยสารได้อีกด้วยนะครับ นะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับชุดหลังเราติดตั้งนะครับผมบริเวณนะครับบนแดชบอร์ดนะครับในตำแหน่งเดิมนี่เพื่อนสมาชิก นะครับและดูการออกแบบนะครับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ของ Challenger ตรงนี้นะฮะเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมพื้นที่ก็ยังวางสิ่งของสัมภาระนะครับพื้นที่ใช้สอยได้เหมือนเดิมอ่ะเรามาชมนะครับ นี่เลยเพื่อนสมาชิกครับปุ๊บนะฮะ ก่อนติดตั้งเจ้าตัว sub หลุมนะครับผมนะฮะเราลดการสั่นสะพือโดยการติดตั้งแผ่น damp เข้าไปนะครับบริเวณรอบๆหลุม นะฮะเห็นไหมฮะนะครับของ Challenger หน้าดอก 11 นิ้ว เวลาเรานะฮะหมุนตัวนี้ออกมายกออกมาสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ service นะครับตามจุดต่างๆเราไม่ต้องมารอช้ากันแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเรามาลุยนะครับด้านในกันเลยมาฟังเบสตึบๆเพราะๆนะครับตามมาฟังเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกก็เห็นกันแล้วนะครับนะฮะในการติดตั้ง นะครับเจ้าลำโพงชุดหน้า ติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับผมและรวมไปถึงเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ เห็นไหมครับเราออกแบบนะฮะ เทคนิคนะครับเพื่อได้เพลงเพราะๆภายในผู้โดยสารนะครับในรถ Honda Accord Gen 10 คันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงแดนๆพร้อมผมกันเลยนะครับลุยเลยนะครับปุ๊บ
Begging you to put your loving hand out. I'm begging, Begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, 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 begging. So put your loving hand out, darling.
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนสมาชิกนะครับ เบสกระแทกหัวใจตุบตับตุบตับกันทีเดียวนะครับนะฮะสินค้าดีนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การออกแบบติดตั้งนะครับ ช่างมากด้วยฝีมือและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้ได้เพลงเพราะๆนะครับในรถ Honda Accord G10 วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม